สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวแม่แตนก็กินข้าวได้แหน่จักหน่อยอยู่ดอก สิได้หลายก็ซุมื้ออยู่กินข้าวก็ต้มปลาค่ะ เบิ่งเบิ่งตอนปลาพุ่นน่ะ ตอนปลาข่อใหญ่ ต้มใส่ผักติ้วผักติ้วพี่ย่องอยู่ยโส แล้วฝากมาหมู่บ้านแล้วโทรมาบอกมันก็ฮอดพอดีค่ำๆอยู่กันเลยให้ แม่รัดแกงต้มใส่ต้มปลาให้กินค่ะ แซ่บสมอยู่
เจ้าคือบ่ให้ข้อยต้มให้กิน
บ่พี่วิเลยเฮ็ดกับข้าวลาวบ่เป็น
บ่สิหัดทำแล้วล่ะ
แต่ว่ากับข้าวไทยนี่สิบอกพี่วิทย์เฮ็ดให้ กับข้าวลาวนี่คือ ต้องให้แม่รัดกะซั่นก็เจ้าของเฮ็ดเอง
เดี๋ยวข้อยสิหัดเฮ็ด
โอ้ย
ลาวสิหาเฮ็ดอยู่ดอกมื้อนี้ข้อยไปข้อยว่าให้ลาวว่าลาวบ่ลุกนึ่งข้าวข้อยกิน แต่ว่ามื้ออื่นเช้าข้อยสินึ่งให้ลาวข้อยสิลาวไปวัด อื่นเช้าสิลาวไปวัดข้อยสิได้กินให้พร้อมเลย
เออดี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 
ให้ลาวไปวัดมันวันศีลมื้ออื่นบ่ไปหลายมื้อแล้วแม่จะไปกินข้าว
กินนี่ก็ ถ้าบ่อึดแบบนี้ค่ะ
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องต้มปลาใส่ผักติ้ว
มันน่าสิกินบ่ได้มื้อนี้ให้ไปกินผู้เดียวนี่ ปานสิกินหมดแต่ละตอนก็ได้บ่
ตอนปลายหางก็กินมันเบิดแล้วก็ยาย
มันหมดแล้วแต่ปลากดตัวเดียวก็พาสิเกี่ยวหมดแต่ปลากด
มื้อนั้นต้มปลากดตัวนึงก็กินสอง
ยังบ่หมดเลย
บ่เบิด
ยังบ่หมดเลย
แซ่บ
อีกสองมื้อค่อยไปจับแล้ว
มาเด้อลูกๆก็ได้ ลูกว่าแม่ที่ทั้งหลายเพิ่นอยากกินข้าว แม่แตน ต้มผักติ้ว
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก
แซ่บ
กินกินหลายๆเด้อ
ก็คือว่าจะกินหลายอยู่นั่นแต่ว่ากินน้ำลงไปมันก็อิ่มแล้ว เพราะว่ามันกินยาก้อนข้าวเราก็กินน้ำพายาลงหันบ่ อิ่มแล้วบัดนี้
บ่น่าสิเฮ็ดแบบนี้นะกินยาแล้วมาซดน้ำอันนี้ลง
บ่ต้องกินน้ำบ่
ยามันสิละลายของหากของ
กินซุปแม่นบ่
จำสิกินหลายๆนะ
อืม
ว่าถ้าเขากินข้าวเซเว่นแต่นี่บ่เว้น
ทุ่มหนึ่งแล้วเด้แม่
ฮะ
ทุ่มหนึ่งแล้วเด้
ปานพุ่นน่ะบ่
แม่น จ้ะนะ
คือเด็กเลยจ้ะ
ค่ะฮัลโหล เออกำลังกินพอดี
แซ่บแซ่บแซ่บ
อันนี้ต้มปลาข่อใหญ่
มันเป็นหยังซะมาขึ้นเนี่ยยามสติ๊กเถอะเนาะนี่
บ่ได้ว่าปลาข่อก้างหลายมื้อให้ถามเนี่ย เป็นต้มปลาข่อใหญ่ใส่ผักติ้วเจ้าไหลผักติ้วใส่บ่
ปาดว่ามันเห็ด
เอาสิ
เป็นสูงปาก
คือใจตรงกันค่ะแต่ว่า โอ้ย อย่าฟ้าวฮู้เถาะ เดี๋ยวมันสิอึกทึกคึกโครมโพด
แม่ยินดีมันคือบ่ตักมาให้ซดจักคำแน่ยักษ์ติ เดี๋ยวเราไปกินก่อน
ดองโทรมาถามข่าว
แม่นอยู่ ฟัง ข้อยจะอธิบายให้ฟัง
อ๋อ
ลูกเขยเจ้าบ่ทันได้นั่นจักอย่าง ข้อยต้องรอเขา คันข้อยเว้าไปก็สิผิดเขา
อ๋อ
ข้อย